จะหักกันไหมเนี่ยต้องดูกัน
<laughs> เนี่ยคุณแจ็คอะ
<laughs> ไม่เราก็พูดในสิ่งที่คนวิเคราะห์ไงคุณออฟถูกไหมแล้วแล้วมันมันใกล้แล้วไงมันอาทิตย์หน้าแล้วนะถ้าจะฝุ่นตลบเนี่ย
อ่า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 ใช่ใช่ใช่ มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว ฮะ
จะไปคุยกับทั้งไม่ใช่แค่สสแล้วนะ
ครับ
สวอีก
โอ้ในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย่น่าจับตามองมากๆสถานการณ์การเมืองไทยนะครับเดี๋ยวเราตามกันต่อพักแป๊บหนึ่งนะครับสลับมาที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับคุณผู้ชมครับแมคโดนัลด์ครับเปิดตัวแคมเปญ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
Mac Happy Smile ครับ
แมคโดนัลด์ประเทศไทยเปิดตัวแคมเปญ Mac Happy Smile ส่งต่อรอยยิ้มแห่งความสุขให้เด็กๆ และครอบครัว ประเดิมด้วยน้องๆ จากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญที่ได้มาเปิดประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียน เดินทัวร์ชมร้านแมคโดนัลด์ตั้งแต่หน้าร้าน เรื่อยไปจนถึงจุดสั่งซื้ออาหาร การบริการเครื่องสั่งอาหารอัตโนมัติ และการบริการของ Mac Drive Thru ที่สะดวกรวดเร็ว ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้มาตรฐานความสะอาดและปลอดภัย รวมถึงไฮไลท์สำคัญอย่างกิจกรรม ดี ไอ วาย Workshop ทำเองสนุกอร่อยสุดฝีมือ ให้น้องๆได้รังสรรค์ศิลปะบนเมนูเบอร์เกอร์สุดโปรดตามจินตนาการ พร้อมรับความอิ่มอร่อยกับอาหารที่มาจากวัตถุดิบชั้นดีด้วยค่ะ
ก็ต้องขอฝากแคมเปญนะคะ Mac Happy Smile นะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เราก็จะสานต่อนะคะ โครงการเนี่ยให้ไปทั่วถึงนะคะ ตามโรงเรียนนะคะ แล้วก็สถาบันเด็กต่างๆนะคะ ที่เราอาจจะต้องไปจับมือร่วมกันนะคะ เพื่อทำให้โครงการนี้ได้เข้าถึงน้องๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็วางแผนเอาไว้เนี่ยนะคะว่าจะจัดสักประมาณสักสิบที่นะคะ กับตามโรงเรียนต่างๆนะคะ ก็จะเชิญโรงเรียนเนี่ยค่ะที่ให้ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเราที่ร้านนะคะ เราอยากสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็หวังว่า Mac Happy Smile นะคะ จะสร้างความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
โรงเรียนหรือหน่วยงานมูลนิธิเด็กและเยาวชนที่สนใจเข้าร่วมแคมเปญ Mac Happy Smile ติดต่อสอบถามและติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ Facebook Mac ไทยได้เลยค่ะ
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาครับมาดูความเคลื่อนไหวของนี่ฮะพลายศักดิ์สุรินทร์กันหน่อยคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีดราม่า
ค่ะ
มันมีคำถามว่าสมมุติว่าถ้ารักษาอาการป่วยที่ไทยเสร็จแล้ว
ค่ะ
จะไปไหนต่อ
เพราะเหมือนว่าทางศรีลังกาเขารอรับกลับอยู่นะคะ
คือเจ้าอาวาสที่ศรีลังกาเนี่ย
โอ้
ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อดังว่าต้องส่งคืนมา
แล้วเป็นความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆของไทยด้วยนะ
เนี่ย ไทยต้องเป็นคนจ่ายด้วยฝั่งไทยรัฐมนตรีวราวุธบอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอาการล่าสุดของพลายศักดิ์สุรินทร์เช้าวันนี้ด้วยช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วย Nivea Extra Bright สูตรใหม่ มี แปด อาหารผิวให้วิตามินซี สี่สิบ เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
ใครๆก็กังวลกับกลิ่นอับเวลาตากผ้าตอนกลางคืน แต่ไม่ใช่ชมค่ะ เพราะชมมีตัวช่วยสำหรับตากผ้าข้ามคืน ใหม่ ดาวนี่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน สัมผัสความหอมยามเช้า หอมประทับใจ ติดทนนาน ใหม่ ดาวนี่
เปิดรับความซ่าจากแฟนต้า ไปเคี้ยวให้มันกว่าเดิม ไปฟินกับทุกรสชาติ จะรสไหนก็อร่อยเท่ากัน สนุกสุดซ่าจากแฟนต้าคู่สแน็ค
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ
แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ Sunsilk Natural
เอส เอฟ Plus Plus Pack เพิ่มดูหนังเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาท สำหรับนักเรียนนักศึกษาราคาน่ารักสุดๆ
น่ารักขนาดเนี้ยจะปล่อยให้ดูหนังคนเดียวได้ไง ราคา หกสิบเก้า บาท มีเพื่อนชวนเพื่อน มีแฟนชวนแฟน มา plus กับเราเยอะๆนะครับ
Plus Pack เพิ่มไม่ต้องจ่ายรายเดือน
สมัครฟรี reward เยอะแบบ plus plus
นักเรียนนักศึกษาดูหนังเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาทเอส
เอส เอฟ Plus พวกเรา Plus แล้วคุณ Plus ยัง
เอฟ Plus พวกเรา plus แล้วคุณ plus ยัง
ในทุกๆวันเนี่ยนะครับผมมีกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรมนะครับไม่ว่าทั้งกลางแจ้งและในสตูดิโอจะเล่นลิเกถ่ายรายการอ่านสคริปต์ใช้ร่างกายทั้งวันหรือแม้กระทั่งอยู่ที่หน้าจอมือถืออายุมากขึ้นพอมีเวลาผมก็จะพยายามเอาใจใส่ตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับผมมั่นใจเด็กสตาวิลุพลัสอย่างขวดนี้ครับผมถูกใจเลือกทานอย่าง สายแรกแถมฟรีเด็กสตาวิลุกพลัสอีกหนึ่งขวดและแถมเพิ่มขนาดพกพาอีกสองซองทั้งหมดนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทพร้อมส่งฟรีถึงบ้านครับผมเข้าใจทุกๆคนที่เต็มที่กับทุกๆกิจกรรมผมเลือก Dexta วิลุพลัสขวดนี้ครับที่มีส่วนประกอบสำคัญอย่างสารสกัดจากบิวเบอรี่สารสกัดจากดอกดาวเรืองสารสกัดจาก sea buckthorn มีวิตามิน เอ สูงวิตามิน เอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็นมีวิตามิน อี สูงวิตามิน อี มีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระมีวิตามิน ซี สูงวิตามิน ซี มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันมี zinc amino acid chelate และเบต้าแคโรทีนอีกด้วยผมมั่นใจเด็กสตาวิลุพลัสครับเพราะเป็นแบรนด์ของผมเองผมเป็นเจ้าของเชื่อใจผมผมอยากให้ลองครับ ขนาดที่เรียกว่าผมส่งต่อให้กับน้องแป้ง ลูกสาวผมก็ใช้ด้วยครับ เพราะเมื่อเรามีสิ่งดีๆ ก็ต้องแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารักครับ และพิเศษสุดสำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน พ่อจ๋าแม่จ๋าชัยยาร่วมกับโอช้อปปิ้งมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกคนด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะโอช้อปปิ้ง Dexta V-Look Plus ราคาปกติรวมของแถม สี่พันห้าสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า สายแรก แถมฟรี Dexta V-Look Plus อีก หนึ่ง ขวด และแถมเพิ่มขนาดพกพาอีก สอง ซอง ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีถึงบ้านครับ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ที่สุดของไบรท์ เหนียวสุด แน่นสุด หนึบสุดๆ พาวินวอชอัปเกรดใหม่ ชนะคราบเหนียว แน่น หนึบ สะอาดหอม ติดผ้า นาน สามสิบ วัน เชื่อไบรท์ใช้เลย ฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ
มีสิบบาทอ่ะ กินอะไรได้
กินวอลไง
วอสิบบาท สุขที่หลายหลากคุ้มค่าราคา happy วอสิบบาท คุ้มค่าราคา happy
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice three in one
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ต้นร้ายปลายรักสามตอนสุดท้าย
คุณร้องไห้ทำไม บางทีพ่อลูกเนี่ยอาจจะได้เผาพร้อมกันไปเลย
ดูท่าเขาอยากจะจบเรื่องนี้แล้วอะค่ะ
สงสัยจะปล่อยไปไม่ได้นะเนี่ย
เชฟคุณป้าหายตัวไป
ไอ้วินคงไม่คิดฆ่าคนทั้งบ้าน
ต้นร้ายปลายรักคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ดูออนไลน์ที่เดียวทางแอปวันดี
ดราม่าฉะเดือด แม่แฟนเก่าซัด เอชุติมาหมดตัว แม่หมูแจงแล้วทำไมจู่ๆเลิกติดตามอินสตาแกรมนายใบเฟิร์น ชาคริตกลุ่มแก้ไม่ตกปัญหามิจฉาชีพหลอกขายทุเรียนออนไลน์ ติดตามทั้งหมดนี้ในรายการวันบันเทิง
ประกันภัยรถยนต์ วางใจ Amity Insurance Broker
เชื่อใจให้ เอ จี ซี เป็น partner และคุณจะได้อะไรดีๆแน่นอน
เข้มข้นเต็มทุกหยด อร่อยเต็มรสชาติ เอ็มมิลค์
ลิโพแจกทองคำนำโชคทุกวันมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท
กลับมาวันนี้นะคะมาเอาใจช่วยอาการ